สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นบ้านพอเพียงของเอ่อสภาองค์กรชุมชนในเขตเทศบาลตำบลห้วยราชนะคะ เป็นบ้านของนางศรีอำไพจเรบรัมแล้วก็อยู่กับลูกนะคะลูกพิการนะคะเราเปลี่ยนหลังคาใหม่ แล้วก็เอ่อเปลี่ยนหลังคาบ้านใหม่ แล้วก็ ทำห้องน้ำให้กับคนพิการนะคะ เพราะว่า เพราะว่าเขาไปห้องน้ำเก่าๆอ่ะ ไปลำบากค่ะ อยู่ไกลอยู่ไกลจากตัวบ้านก็เลยต้องมาทำห้องน้ำให้นะคะ งบตรงนี้นะคะก็อยู่กับแม่แม่ผู้สูงอายุ แล้วก็ลูกก็พิการก็เลยอยากได้ห้องน้ำ คนพิการนะคะ ก็เลยทำให้เสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ นะคะ ก็ ขอบคุณนะคะ หัวหน้าท่านประธานวุฒิพงศ์ เหลืองอุดมชัยเนาะก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่มีความรู้สึกยังไงที่ได้ บ้านแล้วก็ได้ห้องน้ำ
คุณมากค่ะ
น้ำ
ขอขอบคุณมากค่ะที่ทำห้องน้ำใหม่ให้ค่ะ
ก็หนูดีใจ
ที่แล้วที่หลังคาบ้าน
ก็
หลังคาก็เปลี่ยนหมดแล้วใช่ไหมคะหลังคาที่รั่ว
เปลี่ยน เปลี่ยนหมดแล้วค่ะ
ตอนนี้ไม่รั่วแล้ว
มัน
ฝนมาขนาดไหนก็ไม่รั่วแล้ว
ค่ะ ไม่รั่วแล้วค่ะ
ได้ห้องน้ำใหม่ด้วย
น้ำใหม่
เออค่ะ
ดีใจมากเลยค่ะ
ดีดีใจที่ได้ห้องน้ำใหม่
ยายดีใจไหมยาย
<laughs> ค่ะเขาอยากได้ห้องน้ำ
ค่ะ
เออก็ก็สมใจที่เขาอยากได้นะคะ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะเดินไปดูตรงหลังคา